ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด การแก้ไขเพิ่มเติมรายการในข้อบังคับของมูลนิธิตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง อนุมาตราสอง จะกระทำได้แต่เฉพาะในกรณีดังต่อไปนี้ อนุมาตราหนึ่ง เพื่อให้สามารถดำเนินการตามวัตถุประสงค์ของมูลนิธิหรือ อนุมาตราสอง พฤติการเปลี่ยนแปลงไปเป็นเหตุให้วัตถุประสงค์ของมูลนิธินั้นมีประโยชน์น้อย หรือไม่อาจดำเนินการให้สมประโยชน์ตามวัตถุประสงค์ของมูลนิธินั้น ได้ และวัตถุประสงค์ของมูลนิธิที่แก้ไขเพิ่มเติมนั้นใกล้ชิดกับวัตถุประสงค์เดิมของมูลนิธิ